ใครมองหาตัวละครที่จะเบียวกันอยู่แล้วก็นะทุกคนให้ทุกคนมาดูที่แหลกเป็นบ้าเลยทำไมมันยังไม่ถึงหน้าเลยแถมกดผิดทีเดียวค้างไม่นานเลย เอาใหม่เอาใหม่ take 2มา อย่าเพิ่งตบมือยังพูดไม่จบ
มีคนให้คิว
ทุกคน หากใครมองหาฮีโร่ที่จะเบียวกันอยู่แล้วก็ แนะนำให้มาดูที่ ฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุด Address เหรอ ไอฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่โคตรเท่เลยครับ
สงครามที่ไม่รู้จบ ไม่มีวันนำมาซึ่งความสงบที่แท้จริง
มี skill แบบเยอะจัดๆเลยนะ ซึ่งตัวนี้ยังไม่มี skin นะครับ ตัวนี้เนี่ยตามบทหมายว่าจะเป็นอาจารย์ของ ชื่ออะไรนะ อาจารย์ของโวขากับไบร์ทนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเบียวตัวนี้นั่นเองนะครับ FC ทุกคน คือพ่อผม cast เกมอยู่ครับ โอเค เอ้ยอย่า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 นั่นกดเลือกเอโร่สิงั้นไม่รู้จะหยิบทันหรือเปล่านะ Address Address จะหยิบทันไหมจะหยิบทันไหมหยิบทันไหม คือแบบต้องลุ้นมากว่าจะหยิบ Address แทนทันไหม เพราะว่าเป็นตัวละครนี่น่าเบียวมากๆ ทุกคนน่าจะต้องการ อย่าเลยอย่าเลยอย่าสำเร็จเลย อย่าเลยนี่ทัดเยี่ยม เอ้ามันได้เข้าไปอีกรอบเลย ถ้าไม่ได้นี่ทรูจะกดยกเลิกเพื่อที่ว่าจะทำไงป้าแม่
ไม่รู้
ใช่เลือก Address คือนั่นมันได้สิทธิพิเศษในการเลือกตัวละครไปก่อนเลยหนึ่งตัวแล้วคนอื่นจะแย่งไม่ได้อ่ะ แต่วินเนอร์เลือกผิดไปเลือกเอโร่เนี่ยนะ
อืม ไม่ดีเหรอ
What the heck ก็คือวินจะทำคลิปรีวิว Address เนี่ยแม่
เอาเลยเวรกรรมเปลี่ยนคลิปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่ไปช่องที่เปลี่ยนคลิปแบบนั้น
เอาครั้งที่สาม
ครั้งที่สามกดยกเลิกไม่ทันอีก What the heck ไอ้ช่อง บาย
ตบมือได้ยัง
บาย โอเคครับ โอ้ fighter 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 Ades ทันด้วย ทุกคนทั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 น
สงครามที่ไม่รู้จบ
Ades ทันครับ
ไม่มีวันนำมาซึ่งความสงบที่แท้จริง
Ades ใช่ปะ EDRAS หมายว่าอะไร Address
ใช่ งงเหมือนกัน
หุยซึ่งตัวนี้ skill มันคือ ผมไม่ดูอะ <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกัน skill อะไร ผมไม่ใช่เซตแท้งกึ่ง damage โอเค
อ่ะ นี่ไหม มาจากภาษากรีกนะเขาว่างั้น
นี้แล้วกัน อ๋อ มาจากภาษากรีกครับ ชื่อเอ็ดราส เอ็ดราส
เอาไหมเอาไหม
เอ็ดราเอ็ด address Address ละกัน
Address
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 Address ตัวคือผมเลือกทันนะ เอ้ยขอดึงเข้าหน่อยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่ที่หน้าเบียวอ่ะจัดเลยครับทุกคน หน้าโคตรหน้าเบียวอ่ะ โคตรเท่อะ เอาจริงฮีโร่ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ เพราะฉะนั้นผมว่าเหมือน player ใหม่ๆแหละ ที่ผมจะมารีวิวโดยที่เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นร่างมนุษย์นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ผมกีตัวอะไรไม่รู้พุ่งไปอยู่กลางอ่ะ ไม่รู้ดิ ผมว่าผมจะเลือก skill 2
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันดูดีอะครับ ROV เหมือนช่วงนี้จะอัปเดตให้อเลนเนาะอเลนตรูไม่สู้กับเลน
สิ่งที่ส่องแสง เป็นเพียงเศษเสี้ยวของโลก
เข้าใจไหม ตรูจะไม่สู้กับเลน เพราะไอเลนมันเก่งมากนะ อ้าวตรูจะไม่สู้กับเลน เพราะไอเลนมันโคตรเก่งเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอเลนโคตรเก่งนะครับ ผมจะไม่สู้กับมัน เพราะไอตัวเรามันก็มีแค่พุ่งกับ
การกลับมาเดินบนโลกนี้อีกครั้ง ช่างคุ้นเคยเหลือเกิน
ปาดแค่นั้นเอง เวลหนึ่งไม่มีอะไรให้เบียวเลย เวล2ไม่มีอะไรให้เบียวเลย ที่เบียวมันคือเวล3เวล4ชื่อ3เนี่ยครับ อย่างแรกเลยตอนแรกผมจะแนะนำให้ทุกคนอย่าเพิ่ง
สิ่งที่ส่องแสงถึง เป็นเพียงเศษเสี้ยวของโลก
ไปเบียวเทพนะ ให้คนเบียวจอมมารก่อน ตัวนี้คือ ถ้าใครเผลอไปอัพ skill 1 ก่อนนะบอกเลยสวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยแน่ๆ โอจีเวล3ก็ยังอัพเลยไม่ได้ คือผมเจอเอะอะไรมาเกาะขนาดเนี้ย
อยู่ด้วยกันก่อน
ไอ้ผมยังตอบโต้มันไม่ได้นะ มันเป็นอะไรที่น่าเศร้าอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าจะตอดไปเทียนี่เทียน้อย เล็บเดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่าจะเบียวจอมมารก่อน แล้วก็คิดว่าจะแข็งแกร่งที่สุด
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
นี่ skill
อย่าได้คิดจะลองดี
ulti คืออะไร
ความมืด
โอเค
มิใช่สิ่งที่ผู้ใดจะควบคุมได้
ปาดปาดปาด
ความมืด
เปลี่ยนรอด
Double kill.
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์ จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
An enemy has been defeated.
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
โอ้เนี่ยเหรอ โจมตี
ดาบแห่งแสงโจมตี
คือเอาจริงๆจะบอก ให้นะว่าผม
จงเผชิญหน้า
เล่นไม่เป็น
กับดาบแห่งแสง
อย่างแรกตอนนี้ผมใช้ร่างเทพอยู่นะแต่ผมจะรีวิวเฮ้ยอันนี้ทำไมมันเร็วจังทำไมมันเร็ว
เป็นเพียงเศษเสี้ยวของโลก
จ้าปีศาจ
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
ปีศาจเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่า skill หนึ่งมันคือกดค้างแล้วเร่งความเร็ว skill สองคือตวัดดาบ skill สามคือ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เหมือนทำให้ฝ่ายลอยใช่ไหม
เชิญหน้ากับความพิโรธเผชิญหน้าความเวิ้งว้างโดยไร้ซึ่งความกลัว
มุมมันก็จะเป็นนี้ นี้แล้วก็นี่ แบบนี้นะครับ
การกลืน
แต่คือร่างนี้เนี่ยมันโจมตี
ความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จุด
เร็วใช่ไหม ก็คือไม่ต้องมาห่วงเรื่องความเร็วการโจมตีเท่าไหร่ครับ
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
แล้วก็ตอนนี้ผมตั้งใจว่าจะรีบตีป้อมนะ แต่คือฮีโร่ตัวนี้ดูเล่น
An ally has been defeated.
ยากครับ
แล้วเจ้าจะเห็นความ
นี่ถ้าชาร์จถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะโหดเลยนะก็ปั่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไป
An ally has been defeated.
ตัว ผมใช้ร่างเนี่ยครับรีบวิ่งข้ามเลนก่อน
รา
นี่ช้าแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นสักพักหนึ่งเลยนะครับ
พลังทั้งหมดเพื่อสร้างสิ่งใหม่
เอ๊ะเราเรียกว่ามันเร็วขึ้นอยู่แล้วปะ
No escape!
แอร์เลนข้ามไม่ติดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โจ
การกลืน
ว้
ความ
An enemy has been
า
จะทำลายทุกสิ่ง
defeated.
เลือกกรแตกเหรอ นี่เปลี่ยนร่างยับยับ
An enemy has been defeated.
เลย ว่าคือมันสนุกกับการเปลี่ยนร่าง
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
An enemy has been defeated.
พอจะฟาร์มก็ร่างมืดครับ
ความมืด
พอไฟก็ร่าง
An ally has been defeated.
กล้าขัดขวางข้าจะพบจุดจบ
มายิง
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
ยิงดิ
เชิญหน้า
An enemy has been defeated.
ความพิโรธ ความมืด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ชิวๆนะครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
ชิว
จงเผชิญหน้ากับดาบ
Your
เปลี่ยน
แห่งแสง
team has destroyed a tower.
ร่า ง
Your team has destroyed a tower.
แสงและเงาคือวัฏจักรืนิรันดร์
ม ดมิดเจอ
หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็นความ
โอ้มจงกลายร่าง
แสงและเงา
An enemy has been defeated.
คือวัฏจักรนิรันดร์ ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
เช
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
นี่คือร่างอาจารย์โวค่ะ ก็ลืมสิผมยังไม่ได้รีวิว skill ร่างเทพเลยเนี่ยว่ะ เค skill ร่างเดี๋ยวผมมารีวิว skill ร่างเทพแล้วกัน
เชิญหน้า ความเวิงว้างได้ไร้ซึ่งความกลัว
ชิง
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
skill ที่ 1 ครับเหมือนเป็นการยิงพุ่งไปทางไหนที่มันต้องกดค้างนะครับ
Ultimate.
skill 2เป็น skill กดค้างเหมือนกันครับจะยิงคลื่น
An ally has been defeated.
ดาบไปทิศที่ตัวเองกดค้างนะครับ
An enemy has been
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
skill 1 ก็เหมือนกันนะ ส่วนทาง ulti เนี่ย
ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
ulti มันจะเป็นคล้ายๆแวนนะครับชาร์จ ตกแบบนี้ นั่นคือ ulti ครับ
ดาบแห่งแสงโจมตี
เห็นไหม ตัว skill นี้ก็เปลี่ยนหน้าเป็นมืดหรือสว่างนะครับแต่เราไม่สามารถกลับเป็นคนได้เพราะว่าเราแข็งแกร่งเกินและเท่
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
เกินไม่น่าเกี่ยวนะเท่เกิน ว่าไหมครับ เอาล่ะ
Your team has destroyed a tower.
โหผมจะตายผมจะตายผมต้องฆ่าให้ได้โอเคไม่ตาย
คือวัฏจักรนิรันดร์ ข้าจะทำลายกำแพงระหว่าง
เกิดทีแรกกันไปเลยนะ
Double kill. Shut down.
โอเคครับทุกๆคน เรียกว่าเท่ทุกร่างแต่ว่าผมชอบร่างสว่างมากกว่า มันเท่อะ แต่ว่าเวลาจะวิ่งไปไหนเราต้องใช้ร่างมืดนะผมขอเตือนไว้ก่อน โอ้ไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
แก่นแท้แห่งพลัง
เริ่มอยู่ตรงนี้
An enemy has
นิ่ง
ก่อนนะครับ
been
และไม่มี
แล้วค่อยเล่นสลาม
defeated.
วิววิว พุ่งชน
สิ่งที่ส่องแสงถึงเป็นเพียงเศษเสี้ยวของโลก
Onslaught.
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใครเร็วกว่าแสงดาบแห่งแสงโจมตี
ตอนนี้ผมบาดเจ็บ ต้องคิวก่อน
แสงส่องลงมา
โอเคตอนนี้ตะกี้ที่ผมใช้แก้วผมพูด
ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
Your team has destroyed a tower.
ระเบิดทีเดียวโหยอ่ะ โคตรแรง
Your team has destroyed a tower.
เชิญหน้าความพิโรธแห่งความมืด
ตอนนี้ผมเปลี่ยนร่างก่อนครับ
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
ร่างมืด
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์ อย่าได้คิดจะหลอก ความมืดมิใช่สิ่งที่ผู้ใด
โอ้ยตัวนี้ทำไมมันจับแรงจังเนี่ย โอ้โห
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไอ้ร่างจอมา นะครับ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ส่วนกร คิวแล้วครับ
An enemy has been defeated.
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมฟื้นผมก็จะได้วิ่งไปตีป้อมศัตรู
พลัง
ว่าฮีโร่ตัวนี้นี่ถูกใจผมมากๆ
เพื่อสร้างสิ่งใหม่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เลย โคตรชอบ เพราะมันเท่ครับ แต่มันแย่ตรงที่ว่า skill กดค้างเนี่ยมันเยอะเกินไปหน่อยค่ะ
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่งความมืดที่ไม่รู้จบ
คือแบบถ้ามันมี skill ที่กดแล้วได้เลยไม่ต้องกดค้างอย่างเช่นเปลี่ยน skill พุ่งเนี่ยครับให้ต้องกดค้างมันจะดีมากเลย
Shut down.
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์ ข้าจะ
An ally has been defeated.
ดาบแห่งแสงโจมตี
Enemy double kill.
ชิงฉับฉับ แปลงร่างกลับแปลงร่างกลับ แปลงร่างกลับ
ส่องลงมาไม่มีสิ่งแสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
วิ่งหาวิ่งหา
Ultimate.
หยุดต่อต้าน
ปับปับ ปับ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 
Kill.
ความมืด
ปับ
จะทำลายทุก
You have defeated an enemy.
สิ่ง
ปับ โคตรโหด
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
คือฝ่ายไม่ตามมานะ แต่ผมไล่
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
โอเค เยี่ยม
แสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
อุ้ยหนักหนัก
อสูรพันธนาการ No, it's
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
อุ้ย
Defeated.
ดาบแห่งแสงโจมตี
เจ็บ โอ้ถ้าไม่ได้แปลงร่างเป็นร่างมืดนี่ตายเลยนะ
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
An enemy has been defeated.
แปลงร่างกลับดิ
หยุดต่อต้าน
คือแปลงร่างกลับไปกลับมาระหว่างร่างมืดร่างสว่าง
แสงและเงา
An
ครับ
คือ
enemy has been
ที่มันเป็นร่างสว่าง
วัฏจักรนิรันดร์
defeated.
ที่แบบร่างสว่างมันโจมตีแรงครับ
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
ส่วนที่เป็นร่างมืดเนี่ย ผมว่าเพราะว่าร่างมืดมันเป็น center ครับ
Destroyed a tower.
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง เชิญหน้ากับความพิโรธแห่ง ความ
บวก
Team has
มืด
กับเวลา เปลี่ยนร่างมันเท่ผมเลยชอบเปลี่ยนร่างนะครับ
destroyed a tower.
<laughs> ไม่ใช่
จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
เชิงหลักการแล้ว โอ้โหว้าร์ปหนีว้าร์ปหนี
Bloodbath.
ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
ฟินิก ฟินิกฟินิก
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและ
ประเดิมหนึ่งดอก
Dominating.
ความมืด ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
Double kill.
หนึ่ง
ดาบแห่งแสงโจมตี
จบครับจบ
Triple kill.
แอคแอค
Shut down.
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
นี่แอคแอคแอคเปลี่ยนร่างแอคแอคเปลี่ยนร่างตอนต้นเกม
แสงและ
ต้องเรียกว่าตานี้ผมไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือนะเพราะมัวแต่แอค
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว เพลงถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Destroyed a tower.
โอเคครับทุกคนบ๊ายบายนะครับเรียกว่า
Victory.
EP นี้แอคสนุกมากเลย <laughs> เจ้า
เมื่อสรรพสิ่งกลับคืนสู่วัฏจักรโลกจะถือกำเนิดใหม่